แม่บอกใกล้เกินอย่างนี้พอ
อ้าว
จะหยุดทำไม โอ้ โอ้จะแซงไหมเนี่ย รถรถเราก็กำลังโดนแซงอยู่ เออแรกๆลืมกดไปอุ้ย อุ้ย อุ้ยตั้งแต่เริ่มมายังไม่ชนเลยเลยนะเนี่ย
ขนาดนั้นเลย
โอ้ ก็จริงอ่ะ ว่าอีอย่าชนนะไม่ชนไม่ชนด้วยแล้ว ไทยเด้ บุ่มเอา เอามาหาเรื่องผมเหรอ เมื่อกี้รถมาโชว์น้ำเฉย
แปลว่าเขามาหาเรื่อง
ตรงอยู่ดีๆก็ใช่ไงผมเลยต้องชนให้เละให้รู้ซะบ้าง ว่าผมจะเป็นยังไง เอ๊ะเฮ้ยคง เอ้า ดีดีดีนะหลบทัน อามที่กินหาเรื่องเมื่อกี้ เขาจะมาหาเรื่องอาม แต่รู้ไหมอามทำไมนิสัยดีไม่หาเรื่อง จะชนะไหมเนี่ยเกมนี้ เอ้าทำไมจบเกมเหรอ อะไร ฮะ พี่ รถรถนี้โอ้ยทำผมชนสองครั้งรวด
แล้วทำกินข้าวเลย
ข้าวเช้าข้าวกลางวัน
ข้าวเช้า
กินแล้ว เว้าว เอามาหาเรื่องอีกแล้วโอ้ ลงไปชนกำแพงแทน โอ้ยจะชนะไหมเนี่ยเกมนี้ โอ้ยกระจกแตกเยอะเนาะ โอ้โห ชนรถใหญ่มาก ชนเมื่อกี้ชนแท็กซี่คันนั้นอะเละ
แท็กซี่เละหรือว่าเราเละ
ทั้งสองอันโอ้โห ชนรถนี้นี่ ไม่ผ่าน เละทั้งคู่ เมื่อกี้กันชนกับบุก ไปสิรถ ไม่รถสองคันปล่อยหมด โอ้ยจะรอดไหมเนี่ยรถ เอ้ย จะเริ่มไหมหน้าไม่เอา เว้าววายปล่อยรถฉุกดีมาก เว้าว โอ้รถมาหาเรื่องเหรอ หรอ เอ้า ฝนตกกันเอารถโดนรถดักอีก ทำโมโหแล้วนะ โอ้โหพี่ไทย
อะไร
โดนรถดักอยู่เนี่ย ไปแล้วไปแล้ว เวนปุ๊บ ไปเลย อุ้ย เมื่อกี้ต้องมาเสียกระบะเอ้ยอย่ามาชน ไอ้นี่อีกตาย โอ้ยเอ๊ะโอ้ย โอ้ยรถเย่มากตัวนี้ โอ้แท็กซี่อีกแล้วคันเดิม เออ อยู่ชนกำแพง เฮ้ยเฮ้ยอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เอาไว้สิเอา ไป โทษ แบก ชนกำแพงตกแน่พี่ไทยลืมเก็บไว้เนี่ย ไม่เป็นไรไม่เก็บไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แต่ตอนนี้ที่รู้อะ ไฟกำลังไหม้ในตอนนี้ โอ้ยเสียท่าให้แก่ข้างหน้า ดูสิเสียเลย จบเกมเลย ฝนตกกระหน่ำอีกแล้ว พี่ไทยมันต้องเก็บอ่ะเอาไม่ได้เก็บเพียบเลย ตายแน่คราวนี้ ถ้าไม่เก็บ คะแนนมันก็จะไม่เพิ่มนะ ทำไมไม่ได้เลย
น้องอาร์ม แม่มาแล้ว
บุม ไป